คลิปนี้นะคะ กาญมีปลากระบอกค่ะ ปลากระบอกทำอะไรกินได้บ้างนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับกาญช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับกาญก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ ค่ะ แน่นอนเลยค่ะ วันนี้นะคะ กาญจะมาทำต้มส้มปลากระบอกนะคะ แต่ไม่ใช่ต้มส้มแบบทั่วๆไปที่ว่าใส่ขิงใส่อะไรพวกนั้นนะคะ อันนั้นจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่อันนี้กาญจะทำแบบรูปแบบทางใต้นะ เป็นกับข้าวทางใต้ค่ะ แต่สามารถกินได้ทั่วทุกภาคเลยค่ะ อร่อยเด็ดมากๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ปลากระบอกนะคะ นี่เดี๋ยวกาญจะบอกวิธีการทำปลากระบอกก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ได้ปลากระบอกมา เสร็จผ่าเอาขี้ออกผ่าเอาขี้ออกอย่างเดียวนะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยค่ะ ตัดครึ่งเลย ไม่ต้องขอดเกล็ดนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ เด็ดอยู่ตรงนี้ค่ะ เด็ดอยู่ตรงที่ว่าไม่ต้องขอดเกล็ดนะคะ ถ้าตัวเล็กไม่ต้องตัดก็ได้ค่ะ เครื่องของกาญนะคะก็ไม่มีอะไรมากมายเลยค่ะ นี่เลยกาญจะใส่ขมิ้นนะคะ แล้วก็มีหอมแดงจ้า มีตะไคร้นะคะ กาญจะใส่ส้มมะขามเปียกไปลงมือทำพร้อมกันเลยค่ะ ตั้งน้ำเลยค่ะหม้อตั้งน้ำเลยนะคะ บอกเลยค่ะ เมนูนี้นะคะ ต้มง่ายๆ ยิ่งช่วงนี้ด้วยนะ เข้าหน้าฝนแล้ว อากาศก็จะเย็นๆ ฝนตกๆ กินร้อนๆอร่อยชื่นใจเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะนำเครื่องที่เตรียมไว้อะค่ะ มีตะไคร้นะคะ ตะไคร้กันใช้2ต้น หอมแดง หอมแดงกันใช้เป็นหอมแขกเลยนะค่ะ2หัวค่ะ แล้วก็มีขมิ้นค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อน นี่ จากนั้นให้เพื่อนๆเติมเกลือนะคะ ประมาณ1ช้อนชาค่ะ น้ำมะขามค่ะ น้ำส้มมะขามนะคะ ก็จะใส่ลงไปสัก2ช้อนนะคะ ต้มส้มนี้รสชาติจะออกเปรี้ยว แล้วก็จะมีความหวานค่ะ การจะใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยเขาจะไม่หวานแหลม เขาจะให้ความหวานแบบกลมกล่อมอะค่ะ หวานมันๆนะ อย่าใส่ไป แต่การจะไม่เน้นให้ออกหวานมากนะคะ คนให้น้ำตาลละลายเลยจ้า กาญจะปรุงรสก่อนนะคะ กาญค่อยเอาปลาใส่ทีหลัง ให้เพื่อนๆชิมนะคะ ให้ออกเค็มๆอะค่ะ ถ้าไม่เค็มเพื่อนๆสามารถเติมเกลือได้นะ ต้มส้มอะกาญจะไม่ใส่น้ำปลานะ ชิมรสได้ที่ระดับหนึ่งแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆเอาปลากระบอกใส่เลยค่ะ น้ำต้องเดือดๆหน่อยนะคะ ค่ะนี่นะคะ ของกาญจะ ปลาเยอะกว่าน้ำอีกแล้ว ค่ะนะคะ แล้วเพื่อนๆใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ค่อยๆต้มไปค่ะ ให้ตัวปลาค่ะเขามีความสุกนะ วิธีการดูนะคะว่าปลามีความสุกหรือยัง อย่างที่กาญบอกนะ กาญไม่ได้ขอดเกล็ดออก จะต้มให้ตัวเกล็ดอ่ะเขาพองขึ้นมาเลยนะคะ พองฟูขึ้นมาเลยค่ะ ค่ะ ตอนแรกนะ กาญก็ไม่อยากจะเชื่อหรอกว่าต้มปลากระบอกอ่ะเขาห้ามขอดเกล็ด เขาให้ต้มทั้งเกล็ดเลย แล้วจะกินแล้วจะอร่อย กาญก็ไม่รู้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองกันนะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เขาจะเป็นฟองแบบนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ ค่อยๆช้อนฟองออกนะ ค่ะ การต้มไฟอ่อนๆมานะคะ นี่ค่ะ ของกาญก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆปรุงรสตามชอบเลยนะ แต่ของกาญนะจะออกเปรี้ยวนะ เปรี้ยวน้ำมะขามเปียกเนี่ยค่ะ นี่เลยนะคะ ต้มขนาดไหนถึงจะพอ นี่เลยค่ะเพื่อน ให้แบบว่าสังเกตดูนะคะ เกล็ดของปลาค่ะ ปลากระบอกนะคะ เขาจะมีความพองๆขึ้นมา <laughs> ต้องสังเกตสูตรนี้นะคะ การต้มแบบไม่ขอดเกล็ดนะ ปลากระบอก นี่ไข่ปลาลอยฟ่องเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเลือกซื้อปลากระบอกนะ ให้เพื่อนๆเลือกซื้อตัวที่ว่าตรงหน้าอกอ่ะ เขาจะบวมๆหน่อย ป่องๆอ่ะ นั่นแหละค่ะ จะเป็นตัวเมีย จะเป็นตัวเมียแล้วเขาก็จะมีไข่ ก็จะมีไข่ <laughs> พ่อค้าแอบกระซิบบอกมา เขาบอกว่าเวลาเลือกอ่ะ อย่าไปเลือกตัวตรงๆ ถ้าตัวตรงๆอ่ะเขาจะเป็นตัวผู้ แต่เขาจะได้ความมันไง <laughs> แต่ถ้าเกิดจะเอากินไข่อ่ะ ให้เลือกตัวท้องป่องๆ นั่นแหละเขาจะเป็นตัวเมีย ดีเลย กาญชอบกินไข่ กาญก็ซัดมาเลย แทบทุกตัวของกาญอ่ะ มีไข่แทบทั้งนั้นเลย <laughs> เนี่ยค่ะ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ เกล็ดปลาเขาจะพองชี้ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ ฟูๆขึ้นมาแบบนี้ค่ะ นี่แหละค่ะ ของกาญเสร็จแล้วนะคะ ได้แล้วค่ะ ค่ะ นี่เลยค่ะ ของกาญนะคะ ก็ปรุงแต่งรสชาติเรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องปรุงที่กาญใส่ไปนะคะ เดี๋ยวกาญจะมีน้ำมะขามเปียกนะ มีเกลือ มีน้ำตาลค่ะ เป็นน้ำตาลปึก น้ำตาลปี๊บนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วเพื่อนๆก็ปรับแต่งรสชาติให้ได้ตามใจเราเลยนะคะ รสชาติของกาญนะคะ อย่างที่กาญบอกของกาญจะมีเปรี้ยวนำ มีเค็มนะคะ เค็ม แล้วก็จะมีความหวานจากน้ำตาลตามมานิดๆนะคะ นี่เลยค่ะ ของกาญหม้อนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หอมฉุยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ทำกันง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดแก๊สได้เลย เวลาเคี่ยวนะคะ ใช้เวลาเคี่ยวนิดนึง ให้ตัวเกล็ดอะค่ะ ของเขาอะพองขึ้นมานะ ค่ะ นี่นะคะ ทำกันง่ายๆค่ะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไป คลิปหน้ากาญมีอะไรง่ายๆแบบนี้นะคะ มาแบ่งปันกันอีกค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ